All units, 1199, expedite cover code 3, Beacon Mental Hospital.
โอ เคครับก็ต้อง ขอกล่าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกัน
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
ด้วยนะครับ ตอน นี้ก็อยู่กัน ในเกม
Copy 184.
The Evil Within นะครับ
Sorry, detectives.
ผม
I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
โอเค ไม่เจอกันนานเลยนะ
Sounds serious.
ไม่ใช่ หมายถึงที่มันพูดกันนะ
Is it a riot?
หมายถึง เราเนี่ยไม่ได้เจอกันนาน
Call went out just before I picked you up, said it was multiple homicides.
เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผม ยุ่งๆนะครับเลย
Half a dozen units already on scene.
ไม่มีเวลามา ถ่าย
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
อัพคลิปถ่าย คลิป สัก เท่าไหร่นะครับ
That's not what happened.
คุยอะไรกันวะ เสียเวลาวะ
Some patients.
<laughs> คุยอะไรกันวะ เสียเวลาวะ บ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ ไปก่อนละ ซึ่งผมเล่นมาแล้ว สักนิดนึงนะครับ ก็เลยอยากให้มันไปไวๆหน่อยนะครับ จริงๆก็แอบเล่นมาแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้แอบหรอก จริงๆก็อัดคลิปแล้วก็เล่นมาแล้วนี่แหละ แต่ว่ามันแบบระดับความยากนี่แม่งยากซิปหาย ก็เลยเปลี่ยนระดับความยากใหม่ ก็เลยมาเล่นแบบระดับความยากแบบว่า นูบ
Smells like blood.
กลิ่นที่คุณเคยอะ ล้างมั่งปะเนี่ย
All right. Stay sharp.
ล้าง <laughs> ไอ้แว่นแม่งพยักหน้า ล้าง ล้างล้างอยู่
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here.
แล้วมึง มาสถานที่อย่างนี้ไม่พกปืนมาเลยเหรอมึงดูดิ
You're a backup.
ดูดิ ดูไอ้แว่นดิ ไอ้แว่นยัง อ้าว ดูดิ ไอ้แว่นยังพกปืนพก โอ้โห นอนกันเกลื่อนเลยครับ
Did you hear something?
โกเต็กหมด โกเต็กหมด เกลื่อนเลย เกลื่อนเลย
Someone alive in here.
อุ้ย มีคนมีชีวิตอยู่ตรงนี้ โอเค ถือว่าเข้าใจ ถือว่าเข้าใจ
Are you injured? What happened here?
สบายดีไหม กินข้าวยัง
Can't be real.
กินแล้ว กิน
Impossible.
ข้าวผัดไข่อ่ะ
Ruvik is...
อร่อยมากเลย
I've got him. The security cameras might tell us something.
บอกว่าเดี๋ยวพาไปกินต้มเลือดหมูต่อ โอเคครับ หิวหรือเปล่า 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 ดูดิ วิลำตรวจ ลำตรวจ มีอะไรนะ อุ้ย โอ้โห
What the hell?
โอพี พี่เติมมาเยอะน้อง เทพทรู เหี้ยเข้าเซิร์ฟมาก็เล่นเติมไปสัก OP ไปเลยอ่ะ แบบเทพไปเลยอ่ะ ห้อยหัวที่เดิม แล้วก็มีหนูจี๊ดจี๊ดด้วย ห้อยหัวที่เดิม โอ้โห ดีจ้าเตง อุ๊ย เสื้อกล้ามด้วยเซ็กซี่จังเลย ใส่เสื้อกล้ามแล้วมันเซ็กซี่จังเลย มีมีดด้วย อุ๊ย ทำอะไรรอ เธอทำอะไร อุ๊ย แล้วมีอะไรปักหัวด้วย เธอทำอะไรรอ ทำอะไรใหญ่เลยวะน่ะ แล้วมันแล่เนื้อคนไปทำไมวะ ฮะ ดีจ้าเตง อุ๊ย ไหลเป็นทางเลยน้ำแดง เฮลบูบอย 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 skill พระเอกครับ skill พระเอก เฮลบูบอย นี่ skill พระเอก skill พระเอก skill พระเอก โอเค แล้วมันไม่มีปืนเลยเหรอวะ แม่งใส่ชุดเต็มมาขนาดเนี้ย หรือว่าปืนมันโดนขโมยวะ น่าจะโดนขโมย น่าจะโดนขโมย โอเค ขอไปไวเลยแล้วกัน เพราะว่า ตรงนี้ผมเคยผ่านมาแล้วนะ แต่มันก็ต้องรออีกนะตรงนี้นะ เดินเข้าไปข้างหลัง อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ อย่าพึ่งนะครับ มันไม่ได้ easy นะ เดี๋ยวมันเดินกลับเข้าไปใหม่ปะวะ ไม่รู้วะ ลืม อุ๊ย เดินออกมาอีกทีตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ กลับมาแล่เนื้อต่อ ซอยจุแซ่บๆเด้อพี่น้อง โอ้ ซอยจุแซ่บๆเด้อพี่น้อง พี่น้อง แซ่บหลาย มาครับ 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 กินซอยจุครับ นี่ เดินตามหลังเข้าไปเลย เชฟ cutscene เฉยเลย ไม่ได้ cutscene แม่งบอกว่านี่คือกุญแจ This is a book <laughs> ไปแล้วจ้า ไปก่อนนาจา ไปก่อนนาจา ไปก่อน โอเค ไปก่อนนาจา ไขกุญแจช้ามากเลย แบบ อย่างนี้แหละ พวกลูกคุณหนูอ่ะ แบบ ใช้แต่นี้ไง ใช้แต่แบบว่าสแกนหน้า สแกนนิ้วมือแล้วประตูเปิดไง พวกลูกคุณหนูมันใช้กุญแจไม่เป็นหรอก แต่มันไม่อยู่แล้ววะ มันไม่อยู่แล้ววะทุกคน อยู่ใสแล้วเนาะ กินไม่ชวนเลยนะ ซอยจุ ซอยนั่นไง ซอยที่หน้าอะไรเห็นไหมนะ โอ้โห มายืนมึนอยู่ได้ ยืนมึนอยู่ได้ ยืนมึน อุ้ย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  หันหลังกลับไปดูไม่ได้ด้วย วิ่งอย่างเดียว ต้องวิ่งอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ โอ้โห ต้องวิ่งอย่างเดียวครับ เอ้ย โดนฟันขา โดนฟันขา โกรธเพราะว่า ขัดจังหวะในการกินซอยจุ โห ซอยจุแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย อุ้ย ไป ไป โอเค โอ้โห ต้องมีหลบเครื่องนี้อีกเหรอ เครื่องปั่น ปะปะย่าป๊อกป๊อก ปะปะย่าป๊อกป๊อก โอเค โอ้โห ไม่อยากคิดสภาพ ไม่อยากจะคิดสภาพ โอเคครับ ปีนขึ้นก่อนครับ ขาก็เป็นแผล โดนเลื่อยมาตะกี้เนี้ย โอ้ โดนเลื่อยมาตะกี้เนี้ย ชีวิตต้องดิ้นรน ชีวิตต้องดิ้นรน โอเค ชีวิตต้องดิ้นรน มาเจอทางนี้แล้วก็ ไปทางนี้ล่ะ โอ้โห มาเจอน้ำเน่าอีก อะไร อะไร ตามมาอีกเหรอ ยังจะตามมาอีกเหรอ แค่นี้ไม่พอ โอ้โห ใช่ อ๋อ เงาพัดลมด้วยว่ะ เห็นเงาพัดลมเป็นคนบ้าเอ้ย โอเค เราจะไปอย่างไวเลยนะครับ เราจะไปอย่างไวเลยนะครับ เจอตรงนี้ปุ๊บเราก็จะ
Where's the exit?
ทางออกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้วเก็บอันนี้มาแล้วก็ไม่อ่าน ไม่อ่าน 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 ทางออกตรงนี้ปะวะ โอ้โห โซ่แส้กุญแจมือ อะไรให้เต็มไปหมดก็ไม่รู้ ทางออกอยู่ประตูหน้าไงที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นะ จริงๆนะถ้ามึงเดินออก ถ้ามึงไม่รับเรื่องขับรถออกแล้วก็เดินออกไปเลยอะแบบ ไปละกลับบ้านดีกว่า แบบพอเห็นสภาพศพแล้วเอ้ยแว่นกูไปแล้วนะ อะไรเงี้ย มันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะจบ อย่างไวเลยล่ะ แล้วมันก็จะมี part เดียวสั้นๆด้วย <laughs> แต่ในเมื่อ มาขนาดนี้แล้วเราก็ต้อง ไปให้สุดครับ ไปให้สุด โอเค มาแวะเก็บหนังสือตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค เก็บแล้วไม่อ่านด้วย เก็บแบบไม่อ่านเปิดประตูแล้วไปละ ไปละ สกปรกว่ะ หยี โอเคพอถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วยังไงวะ ตรงนี้แล้วก็ต้องไปตรงนู้น มาตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บเลี้ยวมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาซ้ำนี่แหละสู มาซ้ำนี่แล้วก็มาซ้ำนี่ มาซ้ำนี่ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก เพราะเรามัน skill พระเอก ไม่เห็นหรอก มันก็โวยวายอะไรไม่รู้ว่ะ มันโวยวายอะไรไม่รู้ว่ะอุ๊ย พังไหมเนี่ย พังไหมเนี่ย อุ้ย โวยวายเสย แค่จะขอกินซอยจุด้วยแค่เนี้ยเนี่ยนะ มันต้องเคืองขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ต้องเคืองขนาดนั้นเลยใช่ไหม checkpoint เลย ไปได้เวลาออก ไปอย่างไวเลยครับจังหวะนี้ อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ อย่าพึ่งหัน หันบ้างไม่หัน ใครไม่หันแต่ หมูหันวะ
Can't let him see me.
อุ้ย อ๋อตรงนี้ นี่ไงรูปตาเลือกไปเลือกมา มันบอกว่าตรงนี้เราเห็นเราแบบจางๆ จางมาก ทำไรเบอร์ แอบก็เข้าไปสิพี่ โอ้ยเข้าไป เฮ้ย ยืนอยู่ทำไมหน้าตู้ไอ้บ้า จูจูครับ จูจู อุ้ย เห็นได้ไง ไม่อยู่ในตู้แล้วนี่ ไม่เห็นหรอก คิดไปเองเปล่า คิดไปเอง ไม่อยู่ในตู้แล้วอะ คิดไปเองนะเตง อุ้ย เตงคิดไปเองเปล่าเตง ว่าเตงคิดไปเองนะ เดี๋ยวเข้าไป เข้าไป เข้าไป เออ เออ เข้าไปนะ มันจะออกมาทางไหนอยู่วะเนี่ย รอก่อนแล้วกัน รอก่อนแล้วกัน ผมกลัวแม่งออกมาจากข้างๆตรงนี้เนี่ย แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าข้างนอกมันเป็นยังไง ไปดูกัน ออกไปดูหน่อยละกัน อยู่ใส่เนาะ ฮัลโหล ไหนอะ พังนี้ได้ปะ อุ้ย อุ้ย เตง ขอโทษ ชิบหายเห็นเต็มตาเลย เฮ้ย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ไม่ โอ้ย ไม่เหลือดิ ไม่เหลือดิ คัตซีนอย่างเงี้ย เรียบร้อย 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 โอเคครับ เมื่อกี้เป็นแบบว่าความคิดของเรานะ เข้าไปทำไมล่ะลูกพี่ ไอ้คานเนี่ย ทีบอกให้กดเข้าไปแล้วเสือกไม่อยากจะเข้า โอ้ โอเค รู้แล้ว ไม่ต้องมาสอนหรอกนะ เฮ้ย อุ้ย ดีครับ เฮ้ย มันเดินมาทำไมวะ ฮะ ไอ้เหี้ยแล้วเดินออกมาด้วยนะ เฮ้ย ประสาทไม่ค่อยดีป่ะวะ บ้าเหรอ แล้วจะเล่นยังไงอะ ฮะ เล่นยังไง เดินออกมาอย่างเงี้ย ไป เฮ้ย แล้วกูก็แฮกแม่งเลย เสกของยิงแม่งเลย เอาไหม ฮะ เศษของยิงแม่งซะดิมาอุ้ยเรียบร้อย มาจ้ามาซีมาเป็นเมนวีละมาละมา เร็วๆไวๆโอ้ย โอ้ยขาก็พิการเนาะสู โอ้ยชีวิต อย่าห้ามฟันโดนนะเข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ยโอ้นั่นไง เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยที่พูดน่ะเข้าใจไหม เข้าใจไหม ที่พูดเนี่ยเข้าใจไหมเอ้ยมันไม่เห็นหรอวะเอา อย่างนี้ก็ได้หรอ เออ ได้เว้ย อุ้ยนั่นไงแม่งพังมาแล้วไอ้เหี้ยแล้วใครเอาวิวแชร์มาอะไรวันเนี้ย ซิปหายแล้วครับ ซิปหายแล้วเอาไปครับปีนไปครับโอ้โหฉากลุ้นโอนไปนอนกิ้งอีก พี่เปิดแล้วนะลูกพี่ พี่ไปนอนกิ้งโชว์เฉยเลยครับจังหวะนี่ รอดตายอย่างหวุดหวิด รอดตายอย่างหวุดหวิด โอ้ยไปอย่างไวจริงๆ ถึงก็หอบแดก ถึงก็หอบแดก ถุยเลือดเลยครับ ถุยเลยเอ้ยอ้าว ทำอะไรอ่ะจะดูดบุหรี่หรอ ดูดบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะลุง
Find myself within
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห cutscene เลยครับ
darkness twisting me around.
โอ้โห
There is nothing I can do.
อือหือ
This world
อือหือ
doesn't
ที่อือหือนี่ไม่ใช่อะไรนะคืออะไรวะ
it just turns itself around and around.
คืออะไรวะ อือหือมีกวางด้วย
The night chokes tight
โอเคครับก็ต้องสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
in the noose.
สำหรับใครที่ชอบแล้วใครที่ถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาแซบกับซอยจุใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ